I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your gun.
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนัสุดสอง Channel นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Sky War ในเซิร์ฟ Apple Craft กันนะครับ เพิ่งได้ ไอ พี เซิร์ฟมาเมื่อวานนะครับ จากการปีมั่วเอ้ยไม่ใช่ นี่ Sky War เอ้ยเข้าไปสินั่นแหละ เซิร์ฟเต็มเป็นประจำนะฮะ มันเป็นปกตินะฮะ ปกติเลยนะครับ ไม่ไม่เอาเปลี่ยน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  วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น ที เอ็น ที Run นะครับอุ้ย โอ้แม่เจ้า สุดยอดมาก ตกลงไปตายแน่เลย ลองดูดิ ไม่ แบบหนึ่งฮะ <coughs> โอเคเรียบร้อยนะฮะ เมื่อกี้เกิดอาการ เอ่ม บัก นิส นอยส์ นัส ครับ เกมเต็ม What the fuck ยายความหิวลดเฉยเลย ไม่ ไปละสกายวอลข้าเชื่อนาย เอาละวันนี้เราก็จะมาเล่นสกายวอลกัน อือหือ มันตีน กวน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา โอ้ สุดยอด อ้าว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 นั่นเหรอ เฮ้ย exploding ที เอ็น ที โอ้ สุดยอด นาย สกินเหมือนเราไม่เหมือน โคตรไม่เหมือนเลย เมื่อไหร่จะได้ ข้าหมดความอดทน สกินนี่ <gasps> มีธงไทยด้วย เจ้าเอามาจากไหนนะ่ะ ช่วยบอกข้าหน่อย เอิมโย โยซาซา โอ้ เมื่อไหร่มันจะมีเกมเริ่มสักเกมเนี่ย ข้างง ข้าน้อยงง ข้า นี่มันฟิลลี่คุง พี่ฟิลลี่คุง ตัวปลอม ให้ตายเถอะ เดี๋ยวเราจะคัดไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ สาม สอง หนึ่ง ข้าม ทำไมมันต้องไปมุ่งที่เกมนั้นวะ เกมนั้นมันมีอะไรสำคัญเหรอเนี่ย บางทีเกมนั้นมันอาจจะจบก่อนก็ได้อะ เออ ผมออกมาเพื่อบอกเฉยๆ มันมันยังไม่มีเซิร์ฟไหนเปิด คัดไปไม่ถึงหนึ่งวิ มาแล้วเซิร์ฟที่ผมตีบล็อก ตีบล็อกคนแกะเมื่อกี้อ่ะ มันเสร็จจริงๆด้วย อือหือ มือเทพ ตอนนี้ก็เกาะแบบไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่นะฮะ เกาะ ก็ถือว่าเป็นเกาะชั้นนอก ไม่ใช่เกาะแล ผมเคยได้เกาะแลแค่ครั้งเดียวเอง เมื่อไหร่มันจะเริ่ม จระเข้ใครโสดสุดๆกดห้า ห้า ห้ากันเต็ม สุดยอด ห้ามาอีกหนึ่ง ใครชอบเรา ชายหญิงครับ ไม่ไม่ชอบอยู่แล้ว <coughs> ไม่เคยเห็นไม่ชอบ ผมไปอาบน้ำแล้วจะบอกทำไมเนี่ย ไออีกหนึ่งคนไทยกระโดด กระโดด โดดสิ โดดไม่ขึ้น แล้วเขาจะเห็นเลยว่าเรากระโดด ให้ตายเถอะ เอาโดดได้ เอาไม่ได้ เราจะคัดไปตอนที่ใกล้เริ่มแล้วกันเลยนะ อีกสามสิบวิครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้เริ่มกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ไม่ทันเห็นว่ามันจะเริ่ม สาจะอันนี้สักหน่อย ได้เกาะมาแค่นี้เดี๋ยวก็ได้เกาะตัวเชื่อไหมฮะ ได้ดินมาจากไหนครับ งง โอ้โหดีมัน ดาบทองกับดาบไม้เอาไหนครับ เอาดาบทองครับ เป็นความ ความคิดที่แย่มาก ดาบทอง ว่าแค่นี้น่าจะพอพอมั้งครับ ปิดแชทก่อนดีไหมเนี่ย โอ้คันเราหล่อหลงตัวเองมาก สุดยอด หลงตัวเองมาก เกาะก็มีอยู่แค่เนี้ย มาเอาติดตัวไว้ เอาไปใส่ในคนอื่น อ้าว เออ นั่นแหละ อย่าตีเราตกนะ นี่เป็น อี พี หนึ่ง อือหือ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึง เจ้าไป ทำอะไรตรงนั้น จ้า อือหือแหลกตายเลย สุดยอดครับ สุดยอด ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้นี่เป็นไรเนี่ย กดย่องแล้วก็มองฟ้าโอ้ รู้สึกมึนกับคนที่นี่มาก เบสวอลนั้นยังไม่เปิดนะครับ อยากเล่นเหมือนกันแหละ อะไรวอร์ดสปีด แสดงว่าธรรมดายังไม่เปิด ออกก่อนออกก่อน เนี่ยดูนะฮะ ถ้ากดเข้าเบสวอลมันก็จะหลุด เนี่ยมันก็จะปิดนะฮะปิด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  อาร์ ไอ พี หมายความว่ายังไงครับ ปิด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  สงสัยยังไม่เสร็จนะครับ อืม โอเคกลับ เฮ้ยสกายวอล์อือหือมงเซิร์ฟนี่อีกแล้ว ให้ผมเดานะมันจะมาเซิร์ฟนี้ เชื่อไหม อย่ายืนที่ตรงนี้กัน มันชอบมีคืนมายืนที่ตรงนี้ไม่รู้เป็น อะไร เฮ้ยเฮ้ย นี่คล้ายๆ skin พี่ออยแต่มันไม่ใช่พี่ออย แล้วก็ไม่ใช่ skin พี่ออยอันนี้มัน skin เดิม แต่ไม่ใช่คนเดิมหรือเปล่านะ ไปดูย้อนหลังให้หน่อยแล้วคอมเมนต์ให้หน่อยนะฮะ เฮ้ย skin skin เนี่ย skin อ่ะ เฮ้ย มันหายไปแล้ว หรือว่ามันอาจจะเป็น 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 เป็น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  ทีดิดิดินดิดินดิดิน พอเถอะ ขี้เกียจตัดต่อก็เหลือเสียงเพลงอย่างเดียว เนี่ยมุงแต่เซิร์ฟเนี่ย เชื่อไหมมันจะมาเซิร์ฟนี้ทุกคน เซิร์ฟนี้เชื่อเราทุกคน อ่า อี พี หนึ่งจะอัดน่าจะประมาณสามเกมนะฮะแต่ถ้าเกินถ้าถึงสิบสี่เมื่อไหร่ก็จะคัดออกนะฮะเอ้ยเอาเอาแค่สองเกมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะถึงสิบสี่เร็วมากขึ้นเราก็จะคัด ลืมบอกนะครับ เดี๋ยวจะคัดจนกว่ามันจะเริ่มเกมเลยดีกว่านะครับ อีกสามสิบวิจะเริ่มครับ คาดไว้ตั้งแต่ตรงนี้น่าจะดี น่าจะนะ มันมีลายออยด้วยสิ ช่างสิครับ พี่ออยตัวปลอม อืม อืม สี่ สาม สอง หนึ่ง มันเริ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เอาตอนนี้ <gasps> โอ้ มันสุดยอดมาก ให้ตาเดี๋ยวปิกาจู ไม่ ไม่ใช่ มันเกี่ยวไหมเนี่ย ปิกาจู ให้มันเป็นสีชมพู ให้มันเป็นปิกาจู อันนี้ได้แล้วนี่จะเอามาอีกทำไม เอากลับไป หยิบยากจังเลยมันติดโมบิซิน เดี๋ยวเดี๋ยวย้าย ดาบ ดาบ เฮ้ย อันนั้นมันไม่รู้ตัว เดี๋ยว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  ทั้งหีบของเรานี่ มีบล็อกอยู่แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ อือหือ สุดยอด ต่อไปถึง ก่อนนั้นก่อนเดียวบล็อกหมดแล้วมั้ง ไปเติมบล็อก อือหือ อือหือ พี่เวฟตัวปลอมมั้งฮะ พี่เวฟคือใครครับ เสียบล็อกไปแล้วหนึ่งบล็อก เจ้า ต้องตายเกือบ อือหือ ดับแป๊บ เขื่อ ค้างเลย ให้ตายเถิด สองลอส ไม่สิบเอ็ดนาที เกมสุดท้ายครบสามเกมพอดี ให้ตายเถอะ แต่ถ้าไม่ครบก็มาต่อ อี พี หน้า ไม่เข้าใจใช่ไหมฮะ เออ เพื่อ จีบได้ปะถามใคร ผมเบสใครถาม เลี้ยงกันมากถามใครใครถาม สุดยอด แล้วใครแต่ง มีแต่ขึ้นต้นคำถามว่าใคร นี่ตัวจริงมันเนี่ย สกินคนละสกินเลย แต่หน้าหน้าเหมือนกัน อืม จากการคิดวิเคราะห์แยกแยะรวมกันได้คอวยนะครับอย่าคิดลึก อืมน่าจะไม่น่าไม่น่าจะใช่นะครับ ได้สิบสองนาทีแล้ว คัดเหมือนตามเมื่อกี้ ตอนนี้นะครับอีกสามสิบวิจะเริ่มนะครับ เกาะ นั้นไม่มีใครนะครับ ดีเลยในเวลายึดของ เสียงเกมหายอีกแล้ว แหลกขั้นเสียงเกมหาย แล้วก็แหลกขั้นเปิดหีบไม่ได้ อืม ได้แต่ของทอง เอ้ย เฮ้ย มาได้ใส อ้าว บัก อ้าวกางเกงหายเลย โอ้ บักขั้นเทพสับ เอ้ครับ สุดยอด บักขั้นเทพ ต้องมีพีด้วยครับเพอ ไม่ใช่ละ ปั๊ม ปั๊มไคลอท เฮ้ยเกาะนั้นไม่มีไข่ใช่ไหมครับ อ้าว ธนูบล็อกไม้หาย มันชักจะบักเข้าไปใหญ่แล้วครับ เอาปั๊มลูกกระสุนอีกโก เร็วๆก่อนที่เกาะข้างๆมันจะต่อมา เราไม่อยากซับพาร์เตอร์กับ ไม่ใช่แล้วมันมาแล้วต่างหากโอ้ พระเจ้าไม่มีดาบ ดาบหายเฉยเลย ดาบอนาถ ค้างแบบนี้ดับแน่นอนเห็นไหมบอกแล้ว สุดยอดมาก พระเจ้าช็อต